คำใหญ่ๆใส่ปลาแดกเป็นโต โอ้ คำใหญ่ๆ
สามศอก มายุมายะ
สบายดีทุกคน พบกันอีกแล้วเนาะกับรายการหาเลาะแดก เดี๋ยวนี้ก็อยู่เฮือนจานเละ จานพรเพิ่นกำลังตำแจ่วว่าสิไปกินส้มมื้อนี้ไปหาแดกส้ม เปรี้ยวปากอยู่ เบิ่งจานพรสูตรจานพร ตำแจ่ว ตำตำฮึกวันนี้โคกสิบ่แตกแล้ว อ่ะ ตอนนี้ก็มีแต่รอท่า จานพรตำแจ่ว ไปกินส้ม
One hour later.
เอามาฮะขั้นตอนนี้ก็ จานพรได้ตำแจ่วแล้วล่ะ มาเบิ่งแจ่ว โอ้
อ่าโอเค โอเค
แจ่วปลาแดกล้วนๆ โอเคอยู่ปะ
ไปเตรียมเดินทาง
อ่ะ ไปเลยเนาะ ไป เอ๊ะ <laughs> หอนก้น เลาะแดกส้ม อ่ะ ตอนนี้ก็มาฮอตหานมักมันแล้วเนาะ
นี่ก็คือแจ่วที่เราจะเกียมมามาเลยเนาะ
มากินอยู่นี่ก็ได้ปะ บ่คนหน่อย แดงคักขนาดอะ ชิมก็ได้นะ
อ่ะซีมลองมึงเด้อ
<laughs> เรื่องอยู่ เอาโลนึงว่ะ
อืมเอาโลนึงเบิ่งก่อนกินมึงหมดบ่
นะกินส้มซื่อๆหาเรากินส้ม
โอ้สตรอเบอรี่กะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สตอสตรอเบอรี่รุ่นนี้บ่ได้ปลูกแต่ว่ากาเบียเอาจังหวะน้อยๆเนาะ
อืม
อืมสั่งกันแน่โลนึง
โอ้เคยกินอยู่นี่นะ เย็นอยู่ ນັ່ງຂາຍໝາກແຕງเขาเลยกินส้มน้ำเลยก็ได้บ่
แซ่บมัน
ถ้ากินบางมันแบบนี้นะ โอ้แจ่วกะกำลังได้ที่
กินว่ามันเนี่ย
<laughs> อันนี้มันนี้นะนี่บอกว่ามัน
หนึ่งกิโลกับหนึ่งขีดนะแม่ค้าคันแถมเลยเนาะหนึ่งกิโลกับหนึ่งขีด
โลนึงแล้วบ่หัน
กิโลหนึ่งกับหนึ่งขีด
อ่ะโอ้แซ่บไหม
โบตุยแจ่วปลาแดกคักๆ
เอาซะนั่งนี่
จูเฮานะมาแต่ซองอันยูทูบเบอร์อันซองสามซอกเด้อติดตามด้วยเด้อเด้อสอง
โอ้
โอ้
สามซองเฮาอัน
อืม
แซ่บเว้ยกินเลยหวานเนาะ
เหลืองๆ
อืม
โบ
เพิ่มกิน
สะใจเลย
โอ้แซ่บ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 
สุดยอด
อืมต้นมะขาย
คำใหญ่ๆใส่ปลาแดกเป็นโตอืมโอ้ใส่เป็นโตเนาะโอ้อันนี้จะว่าของแท้เนาะคำใหญ่ๆอืมทางนอกแดงๆทางในเหลืองๆแม่นบ่สีเหลืองบ่
อืมนี่เหลือมันไข่
ขนาดบ่จำแจ่วก็ยังเท่าหวานอยู่นะเนาะ
ยำนี่มันยังจะสุกเกินน่ะ
กินน้ำลายไปสาว
สำหรับมักนี่เนาะมันเขตฮ้อนนี่ก็หากินได้ยากอยู่มากันนี่
เดี๋ยวนี้เนาะ
แต่ว่าสิได้กินก็แม่นว่า รอแต่เอาอันเขตหนาวนี่ไปเนาะคนเขตหนาวนี่ไปเอาหรือว่าอันพ่อค้ามารับไปขายอยู่เมืองหนาวเมืองใหญ่หั่นเนาะ
เอามา
อืมหวานละ เอามื้อนี้เดี๋ยวก็กินส้มกันได้แล้วล่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ แต่แต่ก็อย่าลืมกดติดตามให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆ แต่ได้ก็บ๊ายบายขอขอบใจ